เก้าสิบกิโลนะครับ เทส ตอนนี้เก้าสิบแล้ว เสือกอิ่มข้าวเลยไอ้ของขาด มา จะลองดึงแบบดึงบาร์ ต้องมาใกล้ด้วยว่าพิงเพราะว่าเต็มเฟรมแน่นอน จะลองดึงบาร์แบบ มือเดียว นะครับ จะเป็นการดึงที่ ดึงแล้ว อาจจะตกลงมาแล้วก็ดึงขึ้นใหม่ไม่ได้กี่ที บ้าก็ยังงอกถามเขา บ้าขาดชิบหายไอ้เหี้ย โอ้ยหมดสภาพ